สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนทุกคนครับผมเป็กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มากับเมนูเนี่ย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 พี่น้องเนี่ย โอ้ยได้ ก้อยไข่มดแดงเนาะพี่น้องเนาะก้อยไข่มดแดงแซ่บๆเหมือนกันครับผม มาพี่น้องมา อืม สุดยอดหลายพี่น้องสุดยอดหลาย เมนูนี่ ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องมื้อนี้เอ้า เนี่ย เออเห็ดโอตัวเลย เนี่ยพี่น้อง ของแสบเนาะพี่น้องเนาะของแสบมันก็มีหน่อยธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเอา เนี่ยแสบๆเหมือนกันนะครับผมมื้อนี้ ผักเข้ากับตามที่เห็นเนี่ยพี่น้องนี่มี หมักถั่วเนาะพี่น้องเนาะหมักถั่วแล้วก็เอียงก่อนนี่ หมักถั่วแล้วก็ผักติ๋วเนาะพี่น้องเนาะ ผักติ๋วหมากกระเจี๊ยบผักแตงหมักมะระแล้วพี่น้องเลยหมากหมากมะระมาหน่วยสองหน่วย เนาะกับแกล้มแซ่บๆเนาะกันครับผม โอ้ขาดอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยพี่น้องนี่ขาดลูกโดดเดี๋ยวอนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเอาลูกโดดมาพี่น้อง มันว่ามีลูกโดดมันบ่แซ่บผมว่า พุ่นเมียจ๋าเพิ่นนั่งเอ่อยืนกินอยู่พุ่น <laughs> อืม ลูกโดดมีบ่เนาะพี่น้องเนาะลูกโดดเฮา ว้ายลูกโดดบ่มีเลยพี่น้องนี่โอ้มีอยู่มีอยู่ เนี่ยเฮาลูกโดดเฮาบัดนี้เอา เอาพี่น้องบัดนี้ตอดใส่นำกันครับผม <laughs> ตอดเขาเนาะตอดเขาใกล้ๆ เอาก่อนจะกินพี่น้องตามประเพณีวัฒนธรรมของเปกอนแดกครับผม เปกเข้าไปกินหยังกะแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเปกบางๆครับผม เอา โอ้ คัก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  เนาะพี่น้องเพิ่งออกกะมาเลยพี่น้องนี่เบิ่ง เบิ่งเอ่อหน้าตาสิบ่สดชื่นแน่บ่ว่าเนาะพี่น้องเนาะนมวาวโรงงานครับผม เพิ่งออกกะมา เอาเนี่ยข้าวเหนียวห่อก็เป็นห่อเดียวพี่น้องเอ้ยชีวิตคนใช้แรงงานเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ้านนี้ เฮ็ดเป็นโบกจักหน่อยพี่น้องคุยกินกับไปเอ้ยนี่ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆ อืม หืม สด อืม หืม อืม แต่แต่งหน่อยหน่อยนะ อืม <coughs> ว่าตัวนี้เสียมอืม <coughs> มาพี่น้องมามียังกินหามากินกันครับผม อืม อืม ใส่ผักติ๋ว อืม อืม เดี๋ยวพี่น้องชีวิต แรงงานห้อง อยู่ในกรุงเทพกรุงท่า เที่จะได้กินเนี่ยโอ้อย่างลำบากเลยของกินไอ้อีสานบ้านห้อง อืม อืม ขออนุญาตเลยพี่น้องเนี่ย อืมเปลี่ยนทำเลก่อน อยู่ซื้อว่ามันเที่ยง อืม อันนี้แบ่งให้เมียจ้าเลยนะ อืม อืม สดกินด้วย อืม จำนำไง อืม อืมเสียงหัวหอมกัน คือเสียบผมว่า อืม อืม ปาดดอกหน่อยนะพี่น้องเนาะ เปลือกของดอก อืม เข้ากันพอดยังแล้วผมว่า เอ้า อืม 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 เบิดไปแล้วห่อหนึ่ง โอ้ข้าวเหนียวขนาดเลย เอาคุยบ้าง โอ้เหรียญมีหน้าแล้วครับ ร่วมพัดทีวีตนานหนาวเฮ้ย อืม อืม แซ่บอยู่เพียงแซ่บอยู่ ล้นๆไม่กินเที่ยวเนี่ยจะเริ่มอาหาร อืม ใส่ผักติ๋ว อืม เยี่ยมเออเออเออ อืม ยำแบบแตกปุ๊บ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 ดิ โอ้ จำมันนะพี่น้อง อืม นักรบก็หลายเว้ย อืม บ้านก็อยู่ใกล้กันหนทางพี่น้องยินแต่เสียงรถ อืม อืม เบิดสองห่อเลยพี่น้อง ห่อห่อสาม อืม ควันไหนได้บาน อืม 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 โอ้ โอ้แอบกันนะพี่น้องเนาะ อืม ผักติ๋วก็สมดีขนาดนี้ อืม อืม บ่มั่นใจว่า เมียจ๋าเพิ่นอิ่มบ่ เนาะ เชื่อว่ามันบ่อิ่ม อืม ว่า รู้สึกว่ามันตักไปประมาณสัก สองบ่วง เนาะพี่น้องเนาะ เห็นเพิ่นถือถ้วยมาก็ เบิด ย้านเพิ่นบ่อิ่ม เอ้าจงไว้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยหน่อยหนึง เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันเมีย จงไปเมียจ๋ากันอยู่กันฮักกันแพงกันเอาไว้เพิ่นจักหน่อย กินผู้เดียวก็จักจังไดจังไดอยู่ อืม เนาะพี่น้อง คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ อืมคลิปหน้าไว้พรไหม สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บรรยากาศแบบนี้เอาไว้ทำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังไดจังไดจังไดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผม ทางช่องเป็กก่อนแดกครับผมบ่ว่าจะเป็นทาง TikTok ทางเพจแล้วก็ YouTube เนาะพี่น้องเนาะชื่อเดียวกันเบิดเลยเป็กก่อนแดกเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บรรยากาศแบบนี้ครับผมเป็กก่อนแดกขอกล่าวว่าสวัสดีครับ